เอาพัดลมมาเป่าเลยเตียง
พี่น้องกินเค้กวันเกิดเจ๊ตายเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บจ้ะอวยพรวันเกิดให้หน่อยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยเลยขอบคุณนะคะที่มีคนซื้อมาเซอร์ไพร
แค่นี้ก็เหยียบตีนกันหนู
ส์นะคะ เอาโทษทีแมนบอก มาเด้อค่ะเอาเราไปไหนล่ะ โอ้ยเหรียญทองเลยสูกินแม่ มาเด้อจ้ะ ส่วนผู้ชายเขาเขาเขาไม่กินเขากินน้ำชาเขาไม่กินอันนี้นะคะ
ฉลองแก้วใหม่เนาะ
จะลองแก้วใหม่นะคะ มาเด้อพี่น้อง
ก็เขาโทรมาพี่ก็พี่ก็ไม่คิดว่าเป็นไอ้น้ำหรอก
บอก
พี่ก็ยังว่าใครสั่งเค้กให้กูวะ ย่ายตาจะสั่งเค้กให้ข่อยบอกบอกค่ะ
อะไรจะ
แล้วทีนี้น่ะพี่ก็เลยโทรไปเอพี่ก็เลยขอเอดูเฟซคนที่สั่งหน่อยค่ะ
อืม
เอ้า
พี่ตา
อร่อยอยู่เดียวนะ
อุ้ยบินมาแล้ว
ทำไมตั้งโซ่อย่างนี้วะเนี่ยเว้ย
ไม่มีลิขสิทธิ์หรอกนะ
อืม พุกพุกพุกนี่พุกนี่น้องแอนคอยลดความอ้วนนะคะ กินเค้กเสร็จแล้วเราก็จะมีไก่อบ ไก่อบอะไรนะปี๊บเหรอ
ไอ้อุ้มปี้
ไก่ไก่อบอีปีเหรอ ไก่อบปี กินเค้กเสร็จแล้วก็กินไก่อบต่อนะคะ อืม แซ่บ
หน้าหน้าเบี้ยวเลย
ต้อง เราเค้กนุ่มมากอ่ะสงสัยแพงสตรอเบอรี่หมดแล้วบอก
ข่อยบอกเพื่อนนะแต่ลูกข่อยข่อยยังก็อยากจัดคือว่าเกิดให้มันเลย
อืม อื้อหือ ไม่เบานะ หนักนะ
อืม วิปครีมอร่อยมาก ไปดูเพื่อนๆก่อน
ของหวานก่อนแล้วของคาวตามมาทีหลัง
นี่เจ้าของวันเกิด เจ้าของวันเกิดนะคะ อายุยี่สิบสามปีค่ะ
สิบห้าค่ะ
ไม่เค็ม
แล้วเขาจะกินก๋วยเตี๋ยวได้ละสู
พอแล้ว
กินบ่แซ่บแต่หมดครึ่งครึ่งเคียกเลยนะ
ดีนะมันหมดก่อนนะ ก่อนมาไปก่อน
เค็มเหมือนกัน
อื่นเลย